อ่ะตอนนี้เราก็กำลังเทเม็ดสีที่เขาให้มาทั้งสามสีลงกล่องนะครับ เพื่อที่จะได้คีบคีบลงบล็อกอ่าสรุปบีมนี่ไม่กินหนมแล้วใส่สนุกเลย ถ้าตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นรูปนี้เทเลยไหม
นี่ให้เขาคีบเล่นก่อนแป๊บนึงไงแล้วเดี๋ยวเทเลย
เดี๋ยวเราไปแช่เย็นสิบนาทีนะแช่ต้องฟิตสิบนาทีแล้วเอาออกมากิน
อยากเอาออก
อ่าเดี๋ยวออกให้เดี๋ยวให้น้องบีมกินเอาออกสองอันเลย
โอ้
อ่า อ่า ข้างหน้านะเดี๋ยวดูข้างหน้าก็จะเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยอืม
สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้แม่บีกับน้องบีมจะมารีวิวขนมใช่ไหมครับ
ขนมอะไรลูกน้องบีม
บีม ขนมอะไรเนี่ย
ขนมไอ้โดนัท
<laughs> ไม่ใช่ขนมอมยิ้มอมยิ้มสวนสัตว์
แน่
นี่ให้เพื่อนๆดูอันนี้เป็น ดี ไอ วาย นะ อ่าเดี๋ยวเราแกะกล่องทำกันเลย
โอ
โอ้้อันนี้เป็นหลอดแบบนี้นะ
นี่ เขาเป็นนิ่มๆอยู่แล้ว
อ่าเป็นหลอดแบบนี้
สี่
นี่เป็นหลอดเม็ดสี แล้วก็ มีอันนี้อ่ะป๋าให้ดูนี่มีบล็อกมาบล็อกอมยิ้มและที่น้องบีมถือนี่เป็นครีม เดี๋ยวต้องแช่เย็นครับอันนี้แล้วก็ส่วนนี้เป็นเม็ด เรียงในในถาดเนี่ยเรียงให้มันตรงกับรูที่เขาวางไว้
ใช่ เราให้เรียงไงลูก
นี่ตอนนี้แม่บีก็แกะกล่องนะ อันนี้จะเป็นตัวคีบเม็ดสีนะ ถาดใสๆนะเอาไปประกบกับแผ่นกระดาษที่เขาให้มามันก็จะมีสีสีมาให้นะเราก็เรียงเม็ดสีอ่ะตามที่เขามาร์กไว้เลยอ่ะตอนนี้เราก็กำลังเทเม็ดสีที่เขาให้มาทั้งสามสีลงกล่องนะครับ เพื่อที่จะได้คีบคีบลง บล็อก น้องบีมระวังตก
ขอกินสีส้มได้ไหม
ได้
ขอกินสีส้มได้ไหม นี่นะนี่แม่บีจะคีบใส่นะเดี๋ยวลองดูเรามาดูกัน
นี่
อันสีอะไรสีชมพู
แม่คีบก่อน
โอ้โหแล้วคืนนี้จะเสร็จไหมเนี่ย อ่าสรุปบีมนี่ไม่กินหนมแล้วใส่สนุกเลย ถ้าตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นรูปนี้เทเลยไหม
นี่ให้เขาคีบเล่นก่อนแป๊บนึงไงแล้วเดี๋ยวเทเลย
อ้าวตอนนี้เราก็หยิบครีมออกจากชามน้ำอุ่นนะจะได้บีบใส่ง่ายๆ
ไอ้จ๋าตัวอะไรเนี่ย
บิดปลายหลอด เปิด
ป๊าป๊าไม่ได้เรียงเป็นรูปนะเพราะว่าช้าเดี๋ยวเทช็อกโกแลตใส่เลย
เรียงยากอยู่เหมือนกัน
อืมบีใส่ไม้ก่อน
ไม้เขาใส่ทีหลัง
ให้น้องมิมช่วยบีบ
เหรอ อ่ะให้บีมช่วยบีบอ่ะบีมช่วยแม่บีบเลย
บีบให้ตรงนะ
นี่แม่บีวางไม้ลงไปนะเพื่อว่าให้มันยึดเกาะกันเวลาเราดึงออกจากบล็อก
บีบมา
ให้จงตูม
อ่าบีบให้มันทับกับไม้ นี่เดี๋ยวเราบีบอมยิ้มอีกอันหนึ่งเลยนะอันเล็กสีขาว
บีบอันนี้
นี่น้องบีมจะเป็นคนบีบนี่
โอ้พอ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  พอพอพอบีบเซ่
เดี๋ยวใส่สีขาวลงไปกับอมยิ้มอันใหญ่อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเป็นสองชั้น
อย่าเพิ่งดึง อย่าดึงออกมาสิครับลูก
เดี๋ยวเราไปแช่เย็นสิบนาทีนะแช่ช่องฟิตสิบนาทีแล้วเอาออกมากิน
อ่า
ไป แช่เย็น
ใช้เย็นก่อนนะครับ
ไป นี่เอาออกจากตู้เย็นแล้ว
ขึ้นมาเร็ว
ชิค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 อ้าวเดี๋ยวเราจะแกะออกจากแม่พิมพ์นะ
ไม่แกะให้
ค่อยๆแกะนะ
อย่าเอาออก
อ่าเดี๋ยวออกให้เดี๋ยวให้น้องบีมกินเอาออกสองอันเลย
โอ้
อ่า อ่าข้างหน้านะเดี๋ยวดูข้างหน้าก็จะเป็นเม็ดๆเนี่ยอืม
จะเอาออก
ลองชิมเลยลองชิมเลย
น้องบีมกัดเลยลูกไม่ต้องเอาไม้ออกหรอกอ่ะเดี๋ยวเรามากินอมยิ้มไปพร้อมๆกันอืม
จะเอาออก
เอาอะไรออกอะครับ
สีขาวไง
น้องบีมเขาไม่กินสีขาว
นี่อ่ะกินทางนี้
อ่ากินทั้งนั้นได้ลูกอืม
เออ
อร่อยไหม อร่อย
อืม
เป็นไง
กลิ่นช็อกโกแลตแต่หวาน
อืมยี่ห้อนี้เขาอร่อยอยู่แล้ว บีมกินใหญ่เลยอืม โอ้ยเลอะปากบีมแต่ดูปาก
แต่มันเลยเนาะ ใช่ปะครับอืม
ขนาดแช่แข็งมาก็ไม่แข็งมากนะ
ใช่ เขาคงละลายเร็วบีว่า
อืมเนี่ยดูดิแป๊บเดียวเลอะปากบีมแล้วอะ อ้าวสำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครั
บ๊ายบายค่ะ
บบีมบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวน้องบีมกินเสร็จน้องบีมจะไปแปรงฟันแล้ว
โอ้ยบีมดูมีนวดนะบีมมีนวด